ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆสายเปตอง พามาชมเปตองที่ ใต้สนามทางด่วนคลองห้านะครับ เป็นการ เล่นคู่ทั่วไปครับจะเห็นได้ว่าคู่นี้มีคู่หญิงมาเล่นด้วยหนึ่งคน วันนี้เท่าที่ดูมีผู้หญิงคนเดียวที่เล่นแต่เสียแต้มต่อหนึ่งแต้มนะครับเปตอง นี่ข้ามหัวนิดนึง สำหรับคู่นี้ถ้าใครชนะจะได้เข้ารอบไปก่อนนะครับใครแพ้ก็ไปตัดล่าง ดูน้องเข้ามา ลบเข้า อุ้ยเข้าเปตองดีจังเลยขวัญลูกเข้ามา ดูพี่หมาเข้ามาปัก มาเข้าหลุดนะ โอ้ยเข้ามาต่อเลย เข้าแบบไม่ไม่ให้ตีเลยมั้ง ดูนะครับ ป๊อปโอ้โหน้องก็เข้าดีด้วย ใกล้ๆเขายังเข้ามาเปลี่ยนเปตองสี่ลูกนี้เข้าดีหมดเลย ดูพี่ดำจะตี ตีไม่ดีลั่นลูกตัวเองจะเสียเยอะนะครับโอ้โหเสียสองเลยครับตอนนี้ ต้องตีใหม่แล้ว เพิ่งเริ่มไล่ได้ครับ เหมือนจะตีไล่เลยครับตีตัดแต้ม ก็ลุ้นให้อีกฝั่งเขาเข้าเอาประมาณนั้น ปั้งโอ้โห แต้มเป็นกอบเป็นกำเลย
ข้างไอ้เขกเบี้ยวตลอด
ห้าแต้ม
มึงหวานมึงอ่ะ
แวบ ได้หนึ่งแล้วครับ โอ้ลูกนี้ไม่ได้ครับติดมือครับชมต่อครับ น้องเขาเข้ามาปั่นไส้ก้อยมา แวบ พี่หมาไม่เปลี่ยนครับ จบ เปลี่ยนครับ
ล่างสวยๆ เออฝังทางเดินด้วย
น้องเขาตีครับตั้งจอด จอดหั่งจอดหั่งไปสองแต้มอยู่ครับตอนนี้ ดูพี่หมาเข้าอีกลูกหนึ่งครับ จบ เข้าสวยครับ ดูลูกตี จับ เต็มเหนียว
เอาไปเลยไม่มีตายตรงเนี้ย
ต้องเข้าให้ได้ทั้งสามลูกนะครับค่อยจะได้แต้ม สีดำเข้ามาป้อม ลุด
สอง
มีอะไรซะแล้ว ดำเข้ามาขอบโอ้ยลูกนี้เข้าดีมากเขี่ยมาเอา
สองคืน
สองคืนตีแก่นเข้ามาทางนี้อีกอยู่ดีเราดูนะครับ
เล่น เล่นดีก็เล่นได้นะ
ดูนะครับถ้าตีโดนที่ทางแก่นจะมาทางนี้ครับอุ้ยไม่โดนด้วย
แยกแมทกับลูกพี่จริงๆเลยมึงนี่
เสียสองอยู่ น้องเขาต้องเข้าตัดให้เสียแต้มเดียวหรือจะตีไม่แน่ใจ
ลอยไปแล้วล่ะ
กูถึงกลัวไงไม่ค่อยอยากเข้าใกล้แก่น
ดูนะครับเขาจะทำยังไง อุ้ยตีครับตี
อันนี้ลอย
เสียสองครับ ก็ ดูนะครับ อุ้ยโอ้ลูกนี้ปั่นมาโอ้เข้าดีอ่ะเว้ย ยังเสียสองเลย จะเข้าแต้มสามนะตอนนี้ ป้อง ดูต่อครับ มาเข้าดีครับลุง น้องเขาเข้า แวม เข้าไปตองดีเหมือนกัน ดูลูกตี ลอยมาข้ามป๊อก ลอยข้าม ป๊อกโอ้ยโดนคู่ แต่ว่าออกหมด อืม มาเข้ารถนะ น้องเขาจะเตะ ป๊อกจอดไม่จอดนะ ลอยมาตรงมาก ตอนนี้เหลือพี่ดำ สามลูกลูกได้เปรียบนะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนได้ทุกลูกได้แต้มนะครับปัง ดูน้องเขาจะตีครับ โอ้ลูกหลุดหลุดนิดนึงอะ สั่งตีครับลูกนี้ปัง
ที่ไหนเขาสอน
ดูนะครับ ดำจะเข้าเอาแต้มนะตอนนี้ ไม่ถึงครับ เสียสอง ดูเข้าอีกลูกหนึ่งครับ ป๊อก ได้หนึ่งแต้ม ดูต่อครับ พี่หมาเข้ามา
ไม่รู้อาจจะโดนเม็ดไม่เหลือก็ได้ คือเป็นลองไงก็พูดดีตามมาตรฐานแต่เล่น
น้องเขาก็มาปั่นโอ้ดูปั่นลูกนู้นนี่หลุดมา ดูครับ เข้าไม่สวยครับลูก
เออพี่เข้าออกไปเลยใกล้ดิเข้าออกเลย ถ้ามันนักบอลด้วยกันเยี่ยเสียกันสาย
<laughs> เว้ย อ่าดูนะครับพี่ดำจะตามอยู่ไหมลูกลูกเสียเปรียบนะครับตอนนี้ ลูกนี้ดูฮะ โอ้ยลูกนี้ก็หลุดแล้วรอบนี้เสียแต้มแน่ๆแล้วครับเป็นแบบนี้ พอลูกนี้เข้ามาเปลี่ยนได้ครับ
เนี่ยสองลูกเนี้ยได้แต้ม ได้เท่าไหร่พี่
น้องเขาตีถูกจะได้หนึ่งแต้มเลยนะครับ ปั้งโอ้หวานนะหวาน
ผมมองไม่เกิด
อ่าลูกนี้ปั้ง
ไม่มีอะไรเรา
จอด
ใช่ไหมล่ะ
ต้องเข้าเจ็ดแต้มอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
กูยก
ดูนะครับจะได้กี่แต้มลูกล่างก็คมดีอยู่ฮะโอ้น้องมันตีที่สองแล้วฮะได้สองแต้มแล้ว เข้าแต้มสามได้หรือไม่ไม่ได้ครับ อ่าดูต่อครับแต้มสูสีมา ดูพี่หมาเข้านะครับลูกนี้ ตอนนี้ตั้งใจแล้วครับเมื่อกี้เล่นนะ ว้าตั้งใจทำก็ทำได้ น่าจะเป็นห้าสามห้าสี่ ดูน้องเขาตีตีลูกนี้หลุดเสียดาย เอาอีกลูกหนึ่งปั้ง ดูพี่หมาเข้า อ้าว เกือบแป๊ด <laughs> เกือบแป๊ดเกือบแป๊ด มาดูต่อครับ เปลี่ยน พี่ดำต้องตีครับลูกนี้ โอ้ยตีขยโยกไม่ไม่ไม่ โอ้ยทำ ต้อง เต็มเม็ดเลย ดูนะครับ เข้าเปลี่ยนไหม เปลี่ยนนะ ตรงนี้พี่ดำจะตีครับไม่รู้จะออกช็อตลูกไหนด้วยสองลูกนะ แต่ถูกน่าจะถูกนะครับโอ้วบ ไม่ช็อตนะ ดูเขาเข้าอ่ะ ไปดูพี่มาตีแล้ว อ่าดูนะครับลูกตีแวบโอ้คนละทางเลย <laughs> อ่าดูต่อครับ คะแนนนำแล้วนะฮะ มองเข้ามาปั่นแวบโอ้เข้าดีด้วย ลูกนี้มีหนาวแล้วครับ พี่ติ๋วเล่นไม่ได้เขาห้ามทีมชาติจะยืนอยู่ข้างๆน้องเสียดำ พี่ดำเริ่มหลุดนะ ตอนนี้ก็ขย่งนะ ดูพี่หมาเข้าครับ แวบมาตั้งใจเข้าแล้วนะครับตอนนี้ น้องก็ตีครับ อ่าดูลูกตีครับ โอ้โหตีเขี่ยครับลูกนี้
ขาดหน่อยมานุ่มนะ ขาดมา
ดูน้องเขาจะเข้ามา จบโอ้โยนปั่นมาสวยมาก นี่พี่ดำต้องตี ดูลูกตีลูกนี้ ปั้ง ถ้าน้องเขาเข้าเปลี่ยนได้ได้เปรียบนะครับเพราะว่าลูก ลูกได้เปรียบอยู่หนึ่งลูก
ตีเหลี่ยมนี้เลยนะยิง ตัวตีนู้นแก่นแห้ง
ดูลูกเข้าครับ เขาปั่นมา ตกไม่ถึง จบ
ถึงแล้วหมาเอาดีกว่า
เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ใช่มือตีครับสั่งเข้าแล้วครับ โอ้ ดูต่อครับ หกห้า แวบโอ้เข้าดีแล้วครับตั้งใจเข้าแล้วครับ ดูต่อครับ นับโอ้ยนี่ก็ถึงนะครับ ในโซนนะ ในโซน น้องเขาจะตี เบี้ยวออกมาแล้ว โอ้โหลูกนี้ตกหน้า ดูพี่หมาเข้าครับโป๊บให้เดินเข้ามา โอ้หลุดนิดนึง ดูนะครับพี่ดำจะตี จุ๊บ ถูกทั้งเราทั้งเขาครับ อ่าดูพี่หมาเข้าครับ โอ้นี่ก็เข้าดีนะครับเปลี่ยนด้วย ดูลูกเตรียม โด่งเชภูมิ ปังโอ้โหเอาแค่ตาย <laughs> ดูลูกตีพี่ดำ โอ้ เต็มเม็ดเลยครับ ดูน้องเขาเข้าครับ ชุบไม่ถึงตกไกลมาก เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เล่น กับผู้ชายโอ้ยเข้าสวยครับ ดูลูกตีพี่ดำ อ้ม เป็นเม็ดเลย อ่าดูนะครับ เหมือนคะแนนจะแปดห้าเพราะไม่มี scoreboard ด้านนี้ <laughs> ลูกนี้เข้าดีครับ
บอกบ้านหลังคู่แกลงวัน
เดี๋ยวน้องเขาจะตี ปัง ลอยข้ามหัวมานิดหนึ่ง ดูอีกลูกหนึ่งครับ หลุดสองลูกเริ่มเสียเปรียบลูกเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ตีเร็วไปหน่อยไม่แน่ใจจะตีแก่นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ลูกนี้ตีลูกหรือตีแก่นนะตีลูกครับ พี่หมาปั่นนะ ก็ห่างครับ ลูกเข้าครับ ปั่นมาแวบ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ ดูนะครับน้องเขาจะ ชบเข้ามาลูกนี้สวยครับพี่ดำต้องตีลูกนึง อ่าดูนะครับ พี่ดำมาปั้งเต็มเม็ดเลยครับลูกนี้
เล่นสั้นอยู่ก็ไปใส่
เหนื่อยไอ้เหี้ย
อ้าวเหนื่อย
อ่าน้องเขามาอีกลูกหนึ่งปั่นมาเข้าลูกสวยครับสองลูก
ตีโดนเสร็จแล้วก็เข้าไปเองนะขี้เกียจ
ตีผิดก่อนผิดสอง
ดูพี่ดำตีครับลูกนี้ถ้าจอดนี่เพื่อนมันหมายถึงจะเจมได้เลยนะ ตรงนี้ต้องโดนนะ
เจ๊เจ๊มันโยนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเขาหัดเข้ามั้งดิ
นะเป็นนั้นว่าเขาให้ พี่ดำชนะครับ
เหี้ยเราหายอย่างเดียวเลยไอ้เชี่ย
มีแกนไหมเนี่ย ไม่เคยมีที่อะไรเลย พี่ยังขอเลยพี่เขา ไม่มีมีแต่แบ็ค น้องไปให้กูด้วยนะมีแต่แบ็คอ่ะมีแต่แบ็คอ่ะ